ก็สวัสดีทุกคนนะผมยินดีต้อนรับสู่ TEE SEE Channel นะครับวิดีโอนี้เราจะมาดูวิธีการ activate application GG Mouse Pro แบบที่หนึ่งนะครับก็คือการเชื่อมต่อแบบสายนะครับการ activate โดยใช้สาย USB นะแบบนี้อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะก็คือมีมือถือ สอง เครื่องนะครับแล้วก็มีไอชาร์จมือถือนะครับที่เป็นของมือถือที่เราจะเล่นนะครับผมจะใช้เป็น Realme ซี สาม นะครับจะเป็นของ Realme นะครับฝั่งหนึ่งจะเป็น Micro USB นะครับอีกฝั่งหนึ่งจะเป็น USB ธรรมดานะก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะถ้าเกิดว่าใครที่ใช้มือถือที่มาช่วยในการ activate นะครับเป็น Micro USB นะครับก็จำเป็นต้องใช้หัวแปลงที่เป็น Micro USB นะครับไป USB แบบนี้นะแต่มือถือที่ผมเอามาช่วยนะเป็นฝั่งของ เอ็ม ไอ เจ็ด ที นะครับมันจำเป็นต้องใช้ Type C นะครับผมก็เลยต้องซื้อแบบ Type C มานะครับอันนี้คือสิ่งที่ต้องเตรียมนะโอเค ในส่วนของวิธีการทำนั้นนะครับเดี๋ยวเราเปิดแอปขึ้นมาก่อนนะครับทั้ง สอง เครื่องเลย ในฝั่งของ เอ็ม ไอ เจ็ด ที นะเปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็ฝั่งของ Realme ซี สาม นะครับก็เปิดขึ้นมา ในส่วนนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่ามือถือทั้ง สอง เครื่องนี้เคยทำการ activate แล้วนะครับเวลาที่เรา activate ไปมันอาจจะลัดขั้นตอนนะครับก็คือมันอาจจะเชื่อมต่อเองอัตโนมัตินะครับเนื่องจากถ้าเกิดเราเคยเชื่อมต่อแล้ว หนึ่ง ครั้งนะครับครั้งต่อไปเราแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับหากเรามีการลบแอปทิ้งนะครับหรือมีการอัปเดตต่างๆนะครับตัวแอปจะทำการเชื่อมต่อถึงจะได้ทำก็ได้ทำน้อยนะครับไม่ได้ทำทุกขั้นตอนเหมือนครั้งแรกที่เรา activate ไปนะโอเคพอมาถึงตรงนี้นะครับให้เรากดเข้าไปที่เปิดใช้งานให้เราเลือกไปที่เปิดใช้งานโดยใช้มือถือเครื่องอื่นนะครับด้านบนสุดเลยนะครับพอเวลาผมเปิดเครื่องมามันจะเป็นสีเขียวทั้งหมดนะครับแบบนี้ปกติแล้วมันต้องแดงนะครับมันจะมี สี่ ขั้นตอนเท่านั้นนะครับขั้นตอนที่ หนึ่ง ก็คือเปิดโหมดนักพัฒนานะครับขั้นตอนที่ สอง ก็คือเปิดการแก้ไขจุดบกพร่อง USB นะครับขั้นตอนที่ สาม ก็คือการเชื่อมต่อบูตผ่านเครื่องอีกเครื่องหนึ่งนะครับสำหรับเครื่องที่เราจะเอามา activate ให้เครื่องที่เราจะเล่นนะครับให้เรามากดตรงนี้ได้เลยนะครับผมสี่เหลี่ยมด้านล่างขวานะครับตรงนี้กดเข้าไปอ่าในกรณีที่มันยังเป็นสีแดงนะต้องพูดถึงกรณีที่เป็นสีแดงก่อนนะครับ Realme ซี สาม จำเป็นต้องไปเปิดโหมดนักพัฒนาก่อนนะครับโดยเข้าไปที่การตั้งค่าของมือถือเองนะครับก็มาที่การตั้งค่าตรงนี้เลื่อนลงไปด้านล่างนะครับไปที่เกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือนะเสร็จแล้วไปที่เวอร์ชันนะครับเวอร์ชันแล้วก็กดที่หมายเลขวิวนะครับกดลงไปจนขึ้นคำว่ามันเป็นโหมดนักพัฒนาอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องเปิดนะครับจากนั้นเราก็พับจอลงครับแล้วก็เปิดแอปขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งพอเราเปิดโหมดนักพัฒนาแล้วตรงนี้มันจะกลายเป็นสีเขียวนะครับเสร็จแล้วหัวข้อที่สองนะตรงนี้หากมันยังเป็นสีแดงอยู่เราสามารถกดผ่านแอปพลิเคชันไปได้เลยนะครับโดยกดเปิดเสร็จแล้วเราก็เลื่อนลงไปด้านล่างนะครับแล้วก็เปิดการแก้ไขจุดบกพร่อง USB นะครับตรงนี้กดเปิดได้เลยพอเรากดเปิดเสร็จนะครับพับจอลงแล้วก็เปิดแอปขึ้นมานะพอเปิดแอปขึ้นมาเสร็จตรงนี้ก็จะกลายเป็นสีเขียวนะครับจากนั้นขั้นตอนต่อไปก็คือการเชื่อมต่อนะในส่วนของฝั่ง เอ็ม ไอ ซี ที นะครับ ก็จะเข้ามาในส่วนของหน้านี้อยู่รออยู่แล้วนะครับ เราก็จะทำการเชื่อมต่อโดยนำสายนะครับ ต่อเข้าไปเลยฝั่ง ไอ ซี นะครับ แล้วก็ฝั่งของเครื่อง Realme นะ ก็จะต่อเข้าไปแบบนี้ ก็จะมีการแจ้งเตือนขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เราเลือกที่โอนย้ายไฟล์นะครับตรงนี้ จากนั้นมาที่ฝั่งของ เอ็ม ไอ ซี ที นะครับ หรือฝั่งเครื่องที่เราจะ activate ให้เครื่อง Realme ซี สาม นะครับ แล้วก็มาที่เปิดใช้งานอุปกรณ์อื่นนะครับ กดเข้าไป เสร็จแล้วมันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ มันก็จะบอกว่ามันเจออุปกรณ์ตัวนี้นะนะครับ ให้เรากดคำว่าตกลง เมื่อเรากดคำว่าตกลงเสร็จแล้วนะครับ เราก็มากดเปิด หากตรงนี้มันยังไม่มีการเปิดอะไรนะ ให้เรามาดูที่เครื่องฝั่งขวาของเรานะครับ แล้วก็พับจอลงนะ แล้วก็ไปที่การตั้งค่าของมือถือนะครับ ไปที่เกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือนะ ไปดูว่าเราทำการเปิดโหมดนักพัฒนาแล้วหรือยังนะครับ โอเค กดเข้าไปแล้ว แล้วก็ในส่วนของฝั่ง Realme ซี สาม นะครับ ให้เราไปดูว่าเราเปิด โอ ที จี หรือยังนะครับ มาที่การตั้งค่าตรงนี้นะครับ เลื่อนลงไปด้านล่างนะครับ ไปที่การตั้งค่าเพิ่มเติม เลื่อนลงไปด้านล่างนะครับ จะเห็นคำว่าการเชื่อมต่อ โอ ที จี นะ เราก็กดเปิดเลย กดเปิดเสร็จครับ เราก็กลับไปที่แอปทั้งสองเครื่องเลยนะครับ แล้วก็ไปที่หน้า Activate กลับไปที่แอปนะครับ พอเรากลับมาที่แอปแล้วนะครับ กดเปิดใช้งานอุปกรณ์เหมือนเดิมนะ พอเราเปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับ ทางฝั่ง Realme ซี สาม มันก็จะขึ้นโค้ดขึ้นมาแบบนี้ให้เรานะ เราก็กดติ๊กถูกตรงนี้แล้วก็กดคำว่าอนุญาตนะครับ ทีนี้การ Activate ก็จะเสร็จสิ้นนะครับ หากตรงนี้ใครยังเป็นสีแดงให้กดลองอีกครั้งหรือเปิดใหม่นะครับ มันก็จะกลายเป็นสีเขียว เสร็จแล้วให้เรากดที่เสร็จสิ้นนะครับ พอกดที่เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ให้เราถอดในส่วนของสาย USB ออกนะครับ จากนั้นให้เราไปเปิดการอนุญาตตรงนี้นะครับ ที่เหลือก็กดเปิดได้เลย กดเปิดอันแรกครับ ให้เรากดเปิดการแสดงผลทับแอปอื่นนะครับ ตรงนี้ กดเปิดให้ตรงกับแอปที่เราใช้นะครับ เสร็จแล้วก็จะกลับไปที่แอปพลิเคชันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเหลืออันที่สองนะ ให้เรากดเพื่อรับนะครับ เสร็จแล้วก็กดอนุญาต ก็จะสามารถใช้งานได้นะครับ หากยังเป็นสีแดงอยู่ให้กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้กดอีกครั้งหนึ่ง มันก็จะกลายเป็นสีเขียว จากนั้นก็กดเสร็จสิ้นนะครับ ถ้าเกิดตรงนี้มันกลับมาเป็นสีแดงนะครับ ให้เรากดอีกครั้งหนึ่งนะ มันก็จะกลายเป็นสีเขียวให้ แล้วก็กดเสร็จสิ้นนะครับ จากนั้นเราก็ add เกมเข้ามาเล่นได้เลยนะครับผม ผมก็จะเลือกเป็นเกม Free Fire นะครับ จากนั้นก็กดเสร็จสิ้น แล้วก็กดเข้าเกมฮะ ก็เห็นไหมครับว่าตอนนี้ผมสามารถเล่นเกมได้แล้วนะครับ ในส่วนนี้ผมก็ต่อเมาส์คีย์บอร์ดเล่นได้เลยนะครับ ในส่วนของตัวเกมสำหรับวิธีการ Activate แบบที่หนึ่งนะครับ ใช้ USB ในการ Activate เชื่อมต่อกับมือถือ สอง เครื่องนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม หากใครที่ยังทำไม่ได้นะครับ ก็สามารถสอบถามแล้วก็ดูวิดีโอเทียบได้นะครับ เพราะว่าฝั่ง Realme อ่ะมันไม่มีการแก้ไขจุดบกพร่องไร้สายนะครับ เราจำเป็นต้องใช้สายหรืออุปกรณ์ที่มา Activate ให้มันนะครับ ก็คือผ่านมือถืออีกเครื่องหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ โอเค ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยววิดีโอนี้ผมต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้ว หากมีคำพูดใดที่อาจจะฟังไม่เข้าหูนะครับ มีภาพที่ดูไม่เข้าตาต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วย อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยสำหรับวิดีโอนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ